สวัสดีค่ะ ตัดดอกเห็ดนางรมทองเตรียมอบ ตัดไปด้วย ดูแมลงไปด้วยค่ะ แมลงที่มันอาศัยอยู่กับกอเห็ดเนี่ย เก็บเห็ด มันเป็นการทำลายที่อยู่อาศัยของแมลง ดูสิจะมีไหมอุ้ย ถ้ามีผักกระแยงนะ ที่เมืองเนี้ยมันจะมีผักกระแยงขายทุกวันที่ร้านเวียดนาม เมื่อก่อนเนี่ยร้านแขกผักกระแยงเขาเอามาขายเป็นกำ กำเบ้อเร่อเลยนะ มีดอก มีดอกแล้ว ผักกระแยงไม่ ไม่เน่าด้วยนะ นี่ตัวแมลงหรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วร้านนั้นมันปิด ไม่มีผักกระแยงมาขายอีกเลย ที่ร้านแขกค่ะ จะมีที่ร้านเวียดนาม ก็เป็นผักกระแยงที่เขามีคนเอามาขายเป็นถุงๆ แล้วเขาก็มาแพ็คใส่กล่องพะ เอ่อ กล่องโฟมนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย แพ็คละเหรียญ เหรียญห้าสิบเซนต์ ทุกวันเนี้ยแพ็คละสองเหรียญกว่า โอ้ ช่อนี้สวย ดูช่อเนี้ย โอ้โห สวยมาก กลีบดอกแตกหมด นี่ขี้ผงจากเปลือกไม้ค่ะ ใบไม้แห้งด้วย ขี้ผงด้วยเสียงแมวค่ะ เสียงลูกแมว แกงใส่ผักกระแยงนะ ได้กลิ่นมันก็อร่อยแล้วค่ะ ว่าไง แมว นี่ใบไม้แห้ง เด้อ สวยจัง ทุกวันนี้กลายเป็นชอบเห็ดนางรมสีทอง ดอกใหญ่ ออกมาให้เห็นนะแมลง ปีแรกที่พี่ที่เดินป่าด้วยกัน ที่พวกเรารู้จักเห็ด Hen of the Wood นะ เห็ดแม่ไก่ค่ะ มันจะมีแม่ไก่สีเทากับสีน้ำตาล งัดเป็นกอกอจาก มันจะเป็นเห็ดที่อยู่ติดกับ กับพื้นดิน ตัวแมลงเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ พี่เขาก็เอาไปแช่ในอ่างอาบน้ำ ในห้องน้ำค่ะ แช่เป็นกอกอเลย จริงแล้วพี่เขาทำไม่ถูก เอาวางไว้ข้างนอก แมลงมันก็ออกไปเอง ปีถัดมาก็บอกพูด พี่เขาพูดว่า เราจะต้องตัดเป็น เป็นดอกๆนะ เป็นกลีบๆนะ เราจะไม่ตัดมาเป็นกอกอ แต่ก็ต้องตัดเป็นกออยู่ดี ดูดอกนี้สิ สวย อุ้ยนี่ไง เจออีกแล้วค่ะ ตัวเนี้ย ดีนะที่ออกมาให้เห็น ออกมา ออกมา เฮ้ย มันจะคล้ายๆ มันจะคล้ายๆ ลงไปหรือยังก็ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าไปที่อื่นนะ นี่นี่นี่อยู่ในเนี้ย โทษนะคะ คนที่กลัวแมลง ป้าก็กลัว ดีนะที่ออกมาให้เห็น ไม่อยากทำลายชีวิตพวกเขา มีอีกไหม เก็บ เก็บดอกใหญ่ๆ อบใส่อีกถาดหนึ่ง ดอกเล็กอบอีกถาดหนึ่งค่ะ เสียงแมวนะคะ แมวอยู่ในกระบะทราย เสียงแมว ดอกนี้ ดูที่มีแมลงไหม อุ้ย ฝนแรงเหลือเกิน เป็นเดือนแล้วอ่ะ ที่ไม่ตกค่ะ รายงานอากาศบอกแหมมีฝนเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ อ้าว พอวันต่อมาที่บอกจะมีฝนไม่มีแล้ว <laughs> ตัดเห็ดมา หิ้วไปจะเอาไปให้ตลาดฝรั่งข้างๆอพาร์ตเมนต์เนี่ย ให้เอาไปให้เขาฟรีๆนะคะ เพราะว่าในตลาดนั้นมีนางรมทองขาย ไปไม่ทันค่ะ ร้านเขาปิดสี่ทุ่ม ตลาดปิดสี่ทุ่ม อยากจะรู้ว่าพอหิ้วไปแล้ว บอกเขาว่า ฉันเอาเห็ดมาให้ลองไปถามผู้จัดการพวกเธอสิ จะรับไว้ไหม อยากรู้ว่าเขาจะพูดว่ายังไง อืม อุ๊ย แกงทุบตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็พริกสด เออ พริก พริก พริกขี้หนู แค่เนี้ย แค่ตะไคร้กับพริกขี้หนูพอน้ำมันเดือดๆ ทิ้งเห็ดลงไป แต่ต้องต้มอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำปลา เกลือนิดหน่อย ชิมรสว่าเค็มถูกพอใจหรือยัง แล้วก็พอเห็ดสุกต้มไปสัก สิบห้า นาที รสชาติถูกใจแล้ว ก็ใส่ผักกระแยงลงไป หรือถ้าไม่มีผักกระแยงก็ใส่ใบแมงลักลงไป แค่นี้ก็อร่อย ไม่มีตัวนั้นนะคะ แค่นี้ก็อร่อย แต่ขี้เกียจไป ขี้เกียจไป ไปร้านเวียดนาม ดอกสวยๆ อบ ใส่ถาดอบ อบโดยไม่ต้องกลับด้านเลย อ่า ตรงนั้น อุ้ย มีอีกไหม ช่อสวยๆ ในถุง อยากเจอผู้หญิงฝรั่งที่เจอเขาในป่าครั้งนู้น วันแรกที่ไปเดินป่าค่ะ เขาถือตะกร้า ยังไม่แก่มากนะคะ แล้วก็มีหมาตัวใหญ่สองตัว แม่บอกว่า ฉันขอ ฉันขอถ่ายวิดีโอก่อนได้ไหม ตอนที่เขาจะเก็บ แล้วบอก เขาก็ไม่ต้องขอ เพราะเห็ดนี้ไม่ใช่ของฉัน เธอจะเก็บเธอก็เก็บได้เลย เพราะเห็ดนี้ไม่ใช่ของฉัน เขาก็ว่าอย่างเงี้ย <laughs> เพราะมันเป็นป่าสาธารณะ เป็นป่า เป็นป่าของหลวงค่ะ แล้วเขาก็บอกนะ ระวังด้วยนะ ตรงเนี้ยมันมี poison ivy โอ้ย คนที่กลัว poison ivy เขากลัวจริงๆนะ ไปเกิดอยู่สนามบ้านใคร เขา เขากำจัดถอนรากเลยนะ อยากเจอผู้หญิงคนนั้นอีก บ้านเขาต้องอยู่ใกล้ๆป่านั่นแหละค่ะ อุ๊ย นี่ออกมาอีกแล้ว ตัวนั้นน่ะค่ะ นี่ ลงไป หล่นลงไปยัง ไม่เห็น น่าจะลงไปแล้ว อยู่ตรงเนี้ย จะอยู่ตรงดอกเห็ด เนี่ยค่ะ กลีบดอกที่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน เนี่ยกลีบดอกเห็นไหมมันจะงุ้ม มันไม่ใช่งุ้มสิ ถ้าดอกตูมกลีบมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าดอกบานเนี่ย กลีบมันจะ ไม่ ไม่ขดอยู่แบบเนี้ย โอ้ยนึกคำไม่ออก ที่ตัวเนี้ยมันก็ไปซ่อนอยู่ในดอก ดีนะที่ออกมาให้เห็น อันนี้อยู่ก้นถุง เปียกเลย เละด้วย เปียกเพราะว่าเห็ดคายน้ำออกมา อุ้ย อุ้ย โทษทีค่ะ โอ้ อุ้ย เยอะเหลือเกิน นี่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 มานี่ มานี่ มานี่ โทษนะเขาจับเลย อะ จับ เนี่ยต้องใจค่ะ กลัวก็ต้องจับเลย โอ้ ขอโทษนะคะ หลายคนอาจจะตกใจกลัว แต่มันน่ากลัว บางคนไม่อยากกินซะด้วยซ้ำ พอเห็นแมลงอย่างเงี้ย ไม่อยากกินซะด้วยซ้ำ ยิ่ง มันจะมีนะบางคนพอเห็นอย่างเงี้ยไม่กินเลย มีอีกไหม ช่อข้างล่าง ไม่น่าจะมีตัวนั้นนะ นี่ฉีกเลย เดี๋ยวดูก่อน ต้องดูก่อนค่ะ ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีค่ะ หาช่ออีกสิ ช่อสวยๆมีอีกไหม ไม่มี ไม่มีช่อสวยแล้วค่ะ ดูสิ เนี่ย อันนี้ก็หักฉีกอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ